กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Aftertaste Aftertrip นะครับผมวันนี้นะครับเรามาขึ้นเหนือล่องใต้ของผมกันต่อนะครับวันนี้ถึงคิวดำน้ำที่หมู่เกาะสุรินทร์กันแล้วครับที่ว่าใครๆเนี่ยก็อยากจะมาดำน้ำที่นี่กันสักครั้งหนึ่งนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน ขณะนี้พนักงานต้อนรับกำลังสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ขอความกรุณาทุกท่านให้ความสนใจ ขณะที่พนักงานต้อนรับกำลังสาธิตวิธีการใช้ครับ
ในคลิปนี้นะครับเราจะเริ่มต้นด้วยการแวะเยี่ยมชมหมู่บ้านพี่ๆชาวมอร์แกนครับการเดินทางเข้าไปในเกาะที่เป็นหมู่บ้านชาวมอร์แกนนะครับก็จะต้องต่อเรือหัวโทงเข้าไปครับโดยกัปตันเรือเนี่ยก็จะเป็นพี่ๆชาวมอร์แกนนั่นแหละครับที่มารับจ้างนะครับเป็นคนขับเรือให้กับบริษัททัวร์ครับผมชาวมอร์แกนนั่นนะครับก็ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในทะเลนะครับแต่กลับเข้ามาฝั่งเป็นครั้งคราวนะครับในช่วงฤดูมรสุมเท่านั้นครับเหมือนที่เราดูในหนังเรื่องโมนาแหละครับโดยชาวมอร์แกนที่นี่นะครับก็จะได้รับสัญชาติไทยครับและได้รับพระราชทานนามสกุลนะครับเดียวกันทั้งหมู่บ้านเลยว่ากล้าทะเลนะครับก็แปลว่าไม่ว่าจะปู่ย่าตายายคนไหนในเกาะนี้เนี่ยก็จะมีนามสกุลเดียวกันนะครับเหมือนมีญาติกันทั้งหมู่บ้านแหละครับที่นี่ก็มีคุณครูคุณหมอนะครับเพื่อคอยดูแลความเป็นอยู่ของเด็กๆชาวมอร์แกนบนเกาะกันด้วยนะครับวันที่เราไปเนี่ยก็บังเอิญเจอเด็กๆชาวมอร์แกนออกมาเรียนหนังสือกันครับก็เป็นภาพที่น่ารักดีนะครับนักเรียนทั้งหมดก็เป็นชั้นเดียวครับพี่คนโตก็ช่วยดูแลคนน้องไปก็เดินตามคุณครูไปที่ห้องเรียนกันครับหมู่บ้านของชาวมอร์แกนเนี่ยก็จะหลังคามุงจากครับแบบดั้งเดิมเลยนะครับแต่หลังจากที่เหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ไปนะครับรัฐบาลก็ได้สร้างบ้านให้ชาวมอร์แกนใหม่นะครับเพิ่มเติมคือมีโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับในหมู่บ้านก็จะมีไม้แกะสลักนะครับสร้อยคอฝีมือชาวมอร์แกนให้เราได้เลือกอุดหนุนกันด้วยครับเราเดินเท้าก็สุดทางนะครับก่อนจะเวลาไปเริ่มทริปดำน้ำจุดแรกของเรากันนะครับผมไม่อยากจะแนะนำว่าจุดดำน้ำจุดไหนเป็นจุดไหนนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยจำไม่ได้ครับบอกตรงๆแต่ต้องบอกว่าสมคำล่ำลือครับว่าเกาะสุรินทร์เนี่ยปะการังสวยและแน่นทุกจุดจริงๆครับน้ำก็ไม่ได้ลึกมากนะครับแค่เราลอยตัวอยู่ผิวน้ำเนี่ยก็เห็นปะการังได้อย่างชัดเจนแล้วครับวันนี้เราเลยมาเล่าประสบการณ์การดำน้ำสไตล์ใหม่กันนะครับผมจะไม่เล่าว่าจุดไหนสวยกว่าจุดไหนอะไรยังไงนะครับเราจะมาเปลี่ยนเป็นประเภทที่ผมอยากเล่าดีกว่านะครับน่าจะสนุกดีครับเรามาเริ่มกันที่สัตว์ประหลาดในแนวปะการัง จริงๆมันก็ไม่ใช่สัตว์ประหลาดอะไรหรอกครับก็แค่เป็นสัตว์ทะเลที่แปลกตาบางตัวดูดุร้ายนะครับบางตัว friendly น่ารักแล้วสัตว์ประหลาดตัวแรกสำหรับผมนะครับก็คือเจ้านีโม่นั่นเองครับจริงๆชื่อจริงๆของน้องเขานะครับก็คือปลาการ์ตูนส้มขาวครับซึ่งจะเจอได้แต่แถบอันดามันเท่านั้นนะครับใครไปอ่าวไทยแล้วเจอน้องเนี่ยแสดงว่าปลาการ์ตูนตัวนั้นเป็นปลาการ์ตูนที่มีคนเอามาปล่อยนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องระบบนิเวศอะไรเลยนะครับก่อนที่จะมาปล่อยน้องเขาน้องๆเขาก็จะใส่อยู่ในดอกไม้ทะเลครับจริงๆดอกไม้ทะเลเนี่ยมีพิษนะครับห้ามเอามือไปโดนเด็ดขาดเลยนะครับแต่ว่าน้องนีโม่สุดหล่อของเราเนี่ยเขาจะมีเมือกสำหรับป้องกันพิษจากดอกไม้ทะเลครับน้องก็เลยอาศัยเป็นบ้านอยู่ซะเลยว่างั้นเถอะดอกไม้ทะเลกอหนึ่งเนี่ยเขาจะอยู่ได้สูงสุด3ตัวด้วยกันครับตัวใหญ่สุดจะเป็นเพศเมียนะครับตัวรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัวผู้ส่วนตัวเล็กสุดจะไม่มีเพศนะครับใช่ครับน้องลังเลอยู่ครับแต่ว่าพอตัวไหนตัวหนึ่งที่ตายไปนะครับเจ้าตัวเล็กเนี่ยก็จะเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนเพศมาผสมพันธุ์กับอีกตัวหนึ่งเพื่อผลิตตัวเล็กๆเพิ่มขึ้นมาอีกครับสุดยอดไปเลยนะครับวิถีชีวิตของชาวนีโม่ครับนอกจาก บ้านจะเท่แล้วครับยังเปลี่ยนเพศได้ด้วยสุดคูลไปเลยครับวิธีการถ่ายน้องๆนะครับก็พยายามเล็งน้องจากผิวน้ำก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆดำลงมาแบบนี้นะครับขยับช้าๆครับไม่ให้น้ำรอบๆตัวของเราเนี่ยเคลื่อนไหวมากจนเกินไปนะครับไม่ให้น้องตกใจเราจะสามารถเข้าใกล้น้องได้โดยที่น้องไม่หลบเข้าไปในกอดอกไม้ทะเลแบบนี้ไงนะครับผมจะว่าไปแล้วก็เป็นสีสันของการดำน้ำตื้นเลยนะครับใครมาเกาะสุรินทร์แล้วไม่เจอนีโม่เนี่ยถือว่าซวยสุดๆครับเพราะว่าน้องมีเต็มไปหมดครับตามไกด์เนี่ยผมว่า work สุดยังไงก็ได้เห็นแน่นอนครับตัวต่อมาก็คือปลาวัวนั่นเองครับตัวนี้อันตรายมากๆนะครับเจอหน้าตาแบบนี้ให้รีบออกห่างครับเพราะน้องเนี่ยเป็นปลาที่หวงถิ่นมากนะครับหวงขนาดที่ว่ากัดไปฟินนักดำน้ำขาดมาเลยนะครับคุณแล้วเนื้อหนังอย่างเราเนี่ยมันจะไปเหลืออะไรครับ
แต่ว่ากัดแม่มเลยเฮ้ย
ตัวถัดมาก็คือแมงกะพรุนนะครับแมงกะพรุนที่เราเจอวันนี้เรียกว่าแมงกะพรุนพระจันทร์ครับเพราะความขาวใสของน้องเนี่ยแหละครับแต่ว่าอย่าคิดว่าน้องหน้าตา friendly แบบนี้จะไม่มีพิษนะครับเพราะเจ้าตัวนี้ก็มีพิษเพียงแต่เบาบางเท่านั้นเองครับคือเห็นอะไรในทะเลเนี่ยดูแต่ตามืออย่าต้องนะครับต่อมาเป็นดาวมงกุฎหนามนะครับเป็นดาวประเภทหนึ่งครับกินปะการังเป็นอาหารใช่แล้วครับนางแดกปะการังเป็นอาหารนะครับทุกคนแต่ก็ถือว่าเป็นการควบคุมประชากรของธรรมชาตินะครับไม่ให้ปะการังเนี่ยมีมากจนเกินไปนั่นเองครับตัวต่อไปก็เป็นปักเป้าหน้าหมา
หมายถึงปลาแหละ
หมายถึงมึงอะแหละเจอได้ง่ายๆนะครับในเขตปะการังแถวอันดามันนะครับมีความหลากสีสันนะครับใครเจอน้องก็อย่าว่ายเข้าไปใกล้ๆมากจนเกินไปนะครับเพราะน้องตกใจง่ายมากเลยครับ
หนูกลัวหนูกลัวหนูกลัวกลัวแล้ว ม้าน้ำม้าน้ำ
การเซลฟี่ในทะเล แน่นอนว่าเราไปเที่ยวทะเลนะครับเวลาบนบกเนี่ยเราก็เซลฟี่ได้ง่ายๆนะครับเพราะว่ามีเวลาเก๊กหน้าเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ในน้ำเนี่ยมันยากขึ้นไปอีกเยอะครับเพราะว่าการดำน้ำมันต้องอาศัยจังหวะที่พอดีกันนะครับบางทีเนี่ยดำลงมาแล้วเอ้ยหายไปไหนอะยูหา buddy ไม่เจอนะครับก็มีกว่าจะได้ภาพก็ต้องเล็งดีๆนับ 1 2 3 จับจังหวะลงมาให้ใกล้ๆกันนะครับถึงจะได้ภาพเซลฟี่มาฝากทุกคนแบบนี้นะครับผม ปะการัง แน่นอนว่ามาดำน้ำดูปะการังนะครับขอพูดถึงปะการังสักหน่อยแล้วนะกันนะครับปะการังที่เราเจอที่เกาะสุรินทร์เนี่ยนะครับก็จะออกเป็นปะการังแข็งหลากสีสันครับมีม่วงบ้างเหลืองบ้างน้ำเงินบ้างนะครับแล้วแต่ความหลากหลายในบริเวณนั้นนะครับลักษณะรูปทรงเนี่ยก็มีทั้งเหมือนผักกาดเหมือนสมองนะครับเหมือนโขดหินซึ่งตรงนี้แหละครับที่บางคนเข้าใจผิดไว้คุณว่ามันเป็นก้อนหินที่เหยียบได้แต่ในแนวปะการังเนี่ยเราไม่ควรไปเหยียบอะไรเลยทั้งนั้นนะครับเพราะปะการังโขดอ่ะเห็นหน้าตาคล้ายๆหินก็มีสีตุ่นๆไม่น่าจะใช่ปะการังใช่ไหมล่ะแต่ว่าด้านในเนี่ยมีปะการังตัวจิ๋วๆนะครับเป็นล้านๆตัวเลยนะคุณและปะการังประเภทนี้นะครับใช้เวลาเติบโตนานมากปีนึงเนี่ยโตแค่1เซนเท่านั้นนะครับอันนี้เลยอยากจะบอกนักท่องเที่ยวทุกคนเลยนะครับว่าที่จะมาดำน้ำดูปะการังว่ายน้ำไม่แข็งก็ใส่เสื้อชูชีพเอาหัวจุ่มน้ำก็พอแล้วครับแค่นี้ก็สวยแล้วเว้ยคุณจะคิดว่าจะไปยืนพักบนน้องปะการังเด็ดขาดนะครับเพราะน้องเนี่ยตัวทีดเดียวและอ่อนแอ มาก อย่าว่าแค่เท้าของคุณเลยนะครับ น้ำร้อนขึ้นนิดเดียวนะน้องก็ฟอกขาวกันเป็นแถวๆแล้วครับ ส่วนปะการังชนิดอื่นนะครับก็เช่นกันครับ อย่าได้ไปยุ่งไปสัมผัสแต่ต้องอะไรน้องเลยเป็นอันขาดนะครับ นอกจากน้องเนี่ยจะเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ทะเลแล้วยังนำเงินมหาศาลเข้ามาในบ้านเรานะครับ ช่วยเลี้ยงดูผู้คนนับพันนับหมื่นในภาคใต้ของเราครับหากพวกเราไม่ช่วยกันดูแลนะครับ อู่น้ำอู่ข้าวที่สำคัญขนาดนี้ลองคิดว่าอีก 10 ปีปะการังหายหมดจากเกาะสุรินทร์ หรือไม่สวยเหมือนวันนี้แล้วนะครับ พอเพียงแค่คิดว่าคุณอยากจะพักเหนื่อยด้วยการยืนบนปะการัง มันจะคุ้มค่ากันหรือเปล่าครับ สำหรับเกาะสุรินทร์เนี่ยปะการังสวยจริงๆนะครับทุกคนคุ้มค่ากับการนั่งเรือยาวนานมากๆนะครับ2ชั่วโมงกว่าเนี่ยเอาหัวจุ่มน้ำตรงไหนครับตรงนั้นก็มีปะการังให้ทุกคนดูนะครับน้ำก็ใสหาดทรายก็ขาวสะอาดสมคำล่ำลือครับและสงสัยว่าต้องมาซ้ำแน่ๆนะครับไว้มารอบหน้าเนี่ยเราก็จะไม่ลืมทำคลิปมาฝากทุกๆคนอีกนะครับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะตามรอยหรือมีจุดดำน้ำไหนที่ผมพลาดไปนะครับก็ต้องช่วยกันทิ้งลายแทงไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของเราครับคลิปหน้าเนี่ยเราจะพาไปกันที่เกาะรอกครับราชินีแห่งอันดามันเกาะสวรรค์กลางทะเลครับไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน ขณะนี้พนักงานต้อนรับกำลังสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์